สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแพมอีกเช่นเคยทางเพจวิกผมครึ่งหัวนะคะ วันนี้แพมจะพาใส่วิกผมทรงหน้าหวานไปเดินห้างแบบชิลๆนะอ่าทำตามแพมเลยนะคะ หยิบที่เสียบผมทุยนะคะ ขึ้นมาไว้เสียบลงตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นหยิบวิกขึ้นมานะคะ จะมีตัวเสียบแบบนี้นะ แล้วก็มีกิ๊บป๊อกแป๊กด้านข้าง โอเคไหมเราเปิดกิ๊บป๊อกแป๊กไว้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเหวี่ยงวิกไปด้านหลังนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายสำคัญใส่แล้วสวยมากๆนะคะ นั่นก็คือวิกผมครึ่งหัวจากเพจของเรานี่แหละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ มีมากกว่า ยี่สิบ ทรงนะคะ แล้วก็มีถึง เจ็ด เฉดสีด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆที่อยากจะสวยง่ายๆสไตล์แพมนะคะ ลองทำกันดูเลยนะคะที่บ้านอ่าพอใส่เสร็จแล้วเราเซตทรงข้างหน้านะคะ ด้วยมือของเราเนาะมันก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ นี่คือทรงหน้าหวานนะคะ เดี๋ยวแพมจะเก็บทรงให้ดูสวยขึ้นนะคะ ด้วยการเอา ผมข้างบนนะคะขึ้นไปแบบนี้นะสำหรับสาวๆที่หัดทำใหม่ๆนะคะ สามารถทำตามแพมได้เลยนะ นี่แล้วเราก็จะ พร้อมมากนะคะสำหรับการไปเดินห้างนะ วันนี้นะแพมพาแต่งผมเองที่บ้านนะคะ เราไม่ต้องง้อช่างแล้วนาทีนี้นะคะ เพราะว่าเราจะสวยเองที่บ้านนั่นเอง อ่า ทำเสียบตัวเสียบลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรามีกิ๊บเพชรเล็กๆนะคะ เราเอามาแต่งผมด้านข้างได้เลยนะ อ่า แบบนี้เลย เรามาติดเป็นอ c เซสซอรี่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วแค่นี้ก็สวยพร้อมที่จะไปเดินห้างกับแพมแล้วอ่าสำหรับสาวๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะซื้อไปใส่นะคะทัก inbox เข้าเพจของเราได้เลยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย